นี่หน้าตาเขาเหมือนนางเอกหนังอยู่เรื่องนึงที่อา
เรื่องอะไร
นี่ตอนอาไทย
ดู
เรื่อง
เขินบ้าง
อะไรเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะ
ชบาแก้วไง น่ารักตัว
อาทีมงานอะไรเชียร์ เดี๋ยวพ่นน้ำใส่นะ
แม่เห็นบอกชอบทำอาหารมากเลยเหรอ
ชอบทำอาหารมากเลยค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย7-8 ขวบ
ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเพราะว่า
ทำไมเพราะอะไร
อยู่กับคุณพ่อไงคะคุณพ่อเป็นทหาร
เอ้าพ่อเป็นทหารแล้วทำไม
ก็เกี่ยวอะไรกับ 7-8 ขวบพี่
ทำอาหารเก่งวะ
เพราะว่าพอเราอยู่ในกรมเนี่ยพอทำงานเสร็จเนี่ยคุณพ่อเขาก็จะเลิกงานเขาก็จะมาดื่มกับเพื่อนเขาไง
อ๋อมาดื่มกัน
เขาก็เลยทำกับข้าวเก่ง
อ๋อพวกเขาบอกพวกดื่มเก่ง
กับแก้มกับแก้ม
แก้มต้องมาก่อนกับแก้มต้องมาก่อน
ก็เลยสอน
ทำ
นี่แต่บอกว่าพ่อเป็นคนสอนทำอาหาร
ใช่ค่ะพ่อเป็นคนสอนทำกับข้าว
แล้วแม่ล่ะ
แม่ทำกับข้าวไม่เป็นเลย
แล้วพ่อพาไปทานร้านนู้นร้านนี้พาชิมไหม
ตั้งแต่เด็กๆแล้วพ่อก็พาขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์ไปทานนู่นทานนี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
เหรอ
ใช่
เห็นบอกตอนเด็กๆนี่เป็นนักล่ารางวัลจากเรื่องการกินด้วย
ใช่เด็กๆ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
เด็กๆเนี่ยตอนอยู่ในกรมทหารเขาก็จะมีจัดวันเด็กทุกปีเลยบุ๊กโกะก็จะไปร่วมกิจกรรมกับทุกปีแล้วเขามีเกมหนึ่งที่แบบว่ากลัวบุ๊กโกะมากกินวิบาก
คืออะไรวะ
เป็นยังไงเป็นยังไงไหนเล่า
ก็กินวิบากก็คือจะแบบมีอาหารหลายๆจุดมี1 2 3 4 5แล้วกินใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะต้องกินเร็วๆด้วยแล้วก็กินวิบาก
แล้วเป็นไง
ก็กินใหญ่เลยจ้ะ
จริงเหรอ กินวิบากคืออย่างนั้นเหรอ
กินวิบากหรือกินไตอดไตอยาก ลักษณะเหมือนปอบ
แล้วทุกปีอ่ะ ตัวเก่งคือบุ๊กโกะเองคือน้องเองคนที่จะมาท้าชิงก็หนาวๆร้อนๆว่าเฮ้ยจะชนะหรือเปล่า เพราะว่าน้องกินน้ำอัดลมไปลิตรๆแบบแป๊บเดียวก็หมดเลย
แต่จะบอกว่าเห็นอย่างนี้นะตอนเด็กๆผอมมากนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงป่ะ
บุ๊กโกะเห็นพวกพี่เป็นอย่างนี้ไหม
เห็นค่ะ
เด็กๆผอมเช่นกัน
ตอนเด็กน้ำหนักเท่าไหร่ตอน
เด็กๆตอนเกิดมาใหม่ๆเลยแม่นึกว่าเป็นโปลิโอ
ขนาดนั้นจริงๆไม่น่าเชื่อวันนี้
เป็นโปลิโอ
ถ้าใครคิดว่าลูกของท่านที่เกิดมาแล้วคิดว่าลูกเราเป็นโปลิโอลูกเราจะรอดไหม
นี่ไงคะ
เดี๋ยวพาไปเจอเข้าครัวเจอแม่แม่ชอบมากคนทำอาหารเก่ง
ใช่
อยากมา
อยากมาทำอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชิญ
เข้าครัวเลยนะคะ
เข้าครัวเลยเข้าครัวเลย
โอเค
เดี๋ยวมานะหลังบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
เฮ้ยอาบน้ำเปลี่ยนชุด
กลับบ้านก่อน
อะไรให้มันเรียบร้อย
ไม่ไหวอย่าไปหาหมอด้วย
เฮ้ยระวังระวังระวังล้มระวังล้ม
แม่คะ ผู้ช่วย
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
แม่อย่าคิดว่านี่เป็นลูกของแม่อีกคนนึงนะคะไม่ใช่
ก็อยากเป็นอยู่
อยากเป็นอยู่ใช่ไหมชื่อว่าน้องดีเจบุ๊กโกะค่ะแม่คะแม่ของแม่วันนี้แม่ทำอะไรคะ
คั่วกลิ้งหมูค่ะ
คั่วกลิ้งหมู
ทานเผ็ดได้หรือเปล่า
ทานแซ่บเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วบุ๊กโกะชอบทำกับข้าวด้วยใช่ไหมคะบุ๊กโกะ
ชอบมากค่ะชอบทำกับข้าวมาก
แม่เจอคนมาประชันกับแม่แล้วค่ะ
ชอบก็ผัดเลยสิถ้างั้นน่ะ
นี่
เรียกว่ามาเป็นลูกมือแม่ดีกว่าวันนี้ค่ะ
เหรอก็นี่ไงแม่จะใส่ให้แล้วหนูก็คนสิ
ค่ะแม่ค่ะเดี๋ยวหนูทำเองวันนี้เป็นลูกมือคุณแม่นะคะ
เราใช้สันในนะคะ
สันในหมูใช่ไหมคะแม่
สันในหมูแล้วก็กระดูกแก้วต้มเปื่อยแล้วนะ
ค่ะ
มันจะได้เคี้ยวแล้วโดนกรุบๆนิดหน่อย
ค่ะ
ส่วนน้ำพริกแกงเนี่ยใส่พริกกะปิหอมกระเทียม
ค่ะ
นะคะพริกไทยรากผักชีใส่พริกไทยเยอะหน่อย
ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าบุ๊กโกะไปซื้อกระดูกหมูแก้วอย่างเงี้ยค่ะแม่ค่ะบุ๊กโกะต้องถามที่ร้านเขาว่ายังไงคะร้านขายหมูว่าไงคะ
บอกมีกระดูกอ่อนไหมกระดูกอ่อนกระดูกแก้วกระดูกชายโครงอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้กระดูกชายโครงเนี่ยนะถ้าหากว่าเราไม่มาต้มให้เปื่อยซะก่อนเนี่ยเราจะเคี้ยวไม่ไหวลูกมันจะแข็งนี่เราจะมาเคี้ยวให้เปื่อย
ผัดอย่างเดียวมันจะแข็ง
อ๋อเราต้องมาต้มก่อนใช่ไหมคะแม่
ต้มให้มันเปื่อยก่อนลูกเนี่ยมันจะแข็ง
ค่ะ
ถ้าเราต้มเปื่อยแล้วเนี่ยลองชิมดูได้มันจะเคี้ยวแล้วมันจะกรุบๆค่ะ
จ้ะ
อร่อยค่ะแม่
ขนาดหมูเปล่าๆบุ๊กโกะยังบอกอร่อยเลยค่ะแม่คะ
แซ่บเวอร์มากค่ะ
หนูถือ
ค่ะจะจำกลับไปทำทานที่บ้านบ้างค่ะ
จริงหรือเปล่า
บุ๊กโกะเขาชอบทำกับข้าว
ชอบเผ็ดใช่ไหมลูก
ชอบค่ะแม่ค่ะ
เอาเลยระวังกระเด็น
บุ๊กโกะไม่กลัวค่ะแม่คะดูสิคะกลัวไหมคะบุ๊กโกะ
ไม่กลัวเท่าไหร่ค่ะ
นั่นสิคะถ้าทางบุ๊กโกะเขาได้นะคะแม่คะ
ได้
ชอบทำกับข้าวค่ะวันนี้ก็เลยเป็นลูกมือคุณแม่ใช่ค่ะพี่กุ้งค่ะ
เวลา
บุ๊กโกะเรียนทำกับใครอะคะ
คือบุ๊กโกะเนี่ยแอบจำเวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติว่าวันนี้มาที่ครัวของคุณแม่บุ๊กโกะก็จะแอบจำแล้วก็กลับไปทำทาน
จำอย่างนี้
ใช่ค่ะครูพักรับจำใช่ค่ะ
แม่จะใส่หัวกะทินิดหน่อย
ค่ะแม่ค่ะ
หัวกะทิเนี่ยมันจะทำให้หมูนุ่ม
ค่ะ
นะคะแล้วก็หอมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ให้หอมผัดให้หอม
ค่ะแม่เอาอะไร
เอาน้ำปลามาใส่
ค่ะ
นี่
พอไหมแม่
โอเคเพราะว่าในน้ำพริกมันมีเกลือ
มีเกลืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่มีเกลืออยู่แล้วลูก
ใบมะกรูดใส่ลงไป
อ๋อนี่ก็คือเด็ดเอาใช่ไหมคะแม่ไม่ต้องซอยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องซอยก็ได้ถ้าซอยฝอยๆ
ค่ะ
เราก็เคี้ยวทานได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
มีลูกเป็นแบบนี้ก็ดีนะแม่นะไม่เหนื่อยแม่ไง
ให้หนูมาทุกอาทิตย์ได้ไหมคะ
ไม่ดีนะคะบุ๊กโกะค่ะ ขอพูดนะคะ
ค่ะ
อ๋อเอาหมูสดๆใส่ลงไป
ผัดเลยลูก
ผัดเลย
ขอข้าวเปล่าเลยได้ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงพี่หุงไว้แล้ว
ใช่ไหมคะอุ้ยเลิศเลอมากเลยค่ะ
จ้าจ้าพี่เตรียมพร้อม
น่ารักอ่ะ
น่ารักจริงชอบไปกันคะแม่
เอาน้ำตาลมานิด
น้ำตาลอ่ะน้ำตาลอันนี้
อันนี้เขาไม่ค่อยทานหวานกันนะนี่
ค่ะ ก็ไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะแม่
ไม่ต้องเยอะลูก
ตัดก้อมแก้ม
ตัดรสนิดนึงเพราะความหวานมันอยู่ที่หัวกะทินี่บ้างแล้วอะ
ใช่ แล้วสีสันก็ออกมานะ เริ่มน่ารับประทานแล้วด้วย นี่แหละสูตรเด็ดเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเหลือบุ๊กโกะขอกลับบ้านด้วยได้ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ให้ เดี๋ยวพี่ใส่ไปทั้งกล่อง
ให้อยู่แล้วลูก
ค่ะ
คนให้ทั่วๆลูกแล้วเอาช้อนมาให้น้องชิม
หนูถ้าเกิดสมมติว่าทีวีบ้านใครเนี่ยสามารถจะรับได้กลิ่นนะ จะรู้ว่าแบบหอมน่าทานมากเลยตอนนี้
ตอนนี้น่าจะเอาข้าวโรยมาก
ค่ะ
ไอ้โรยข้าว
อุ้ยตายละดูสิสวยงามด้วยสีเขียวตัด
ถูก
พริกไทยสดใช่ไหมคะแม่
ใช่ลูก
สุกแล้วนะ
แล้วก็ชิมน้ำกะทิ
อิจฉานะจ๊ะอิจฉานะจ๊ะ
ชิมเลยบุ๊กโกะ ถ้าทางร้อน
เป่าซะก่อนเดี๋ยวติดเพดาน
คือติดเพดานคือลอกเป็นแผ่นๆใช่ไหมคะแม่หนูเคยแล้วค่ะ
เฮ้ยบุ๊กโกะเดี๋ยวชิมแค่น้ำนี่ชิมหมูเลยเหรอ
หนูจะได้รู้รสไงคะพี่ขา
ปกติจะไม่มีใครมีเสียงนี้นอกจากพี่ ดีใจไหมคะแม่
ดีใจเรื่องอะไรเรา
ดีใจที่มีช้างอีกตัวหนึ่งไง เห็นไหม
ชอบสิ่งที่พ่นน้ำใส่นะคะ พ่นน้ำใส่นะคะ
อย่าให้โมโห
อร่อยจังเลย
ตักด้วยความสวยงามนะลูก คนไอ้นี่ไป
บุ๊กโกะตักเลยนะคะแม่
เอาเลยลูก
ข้าวร้อนๆพร้อม
ตักสวยๆพองาม
ชอบตรงหมูชิ้นใหญ่เนอะบุ๊กโกะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีกระดูก
เต็มคำดี
ใช่แล้วก็กระดูกหมูแก้วด้วยที่แม่ใส่มาเนี่ย
บุ๊กโกะเชิญนั่งเลยนะคะ
หนูนั่งเลยใช่ไหมคะ
จ้าพี่เดี๋ยวพี่เสิร์ฟน้ำให้
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วยังไงคะ
เริ่มเลย
รับประทานสิคะ
แม่
เริ่มเลยจะได้ดูว่าพอทานกับข้าวแล้วรสชาติมันกลมกล่อมไหม
ต้องสองอย่างพร้อมกันระหว่างหมูชิ้นกับ กระดูกแก้ว
ใช่
ใช่นะคะเวลาทานบุโกะเวลาไปรายการอื่นเนี่ยทำไมเขาต้องทานกันคำน้อยๆก็ไม่รู้เวลาทานต้องทานคำใหญ่
ๆอร่อยไหมจ๊ะ
ไม่ได้เลย
ใจเย็น
เดี๋ยวติดคอ
เฮ้ยบุโกะพี่เป็นคนพบเราที่พี่น้องจริงสังเกตทรงผมสิคะ เห็นไหมอ่ะ
อร่อยแซ่บเวอร์มากเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลมกล่อมพอแล้วใช่ไหมเนี่ย
อร่อยมากจริง
ดูดีดูดีเฮ้ย เติมเข้าไปนิดนึง
หยุดไม่อยู่อะค่ะ
โถโถโถไม่ต้องกลัวครับคุณบุ๊กโกะมาถึงบ้านกลมกิ๊กแล้วรับรองว่าคุณแม่สุชาไม่ปล่อยให้อดขอแค่มีแรงอึดรับรองว่าอิ่มจนจุกอกแน่นอนครับ Thank you.